โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านดงตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางที่กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอยู่นี้เป็นหนึ่งในโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ตำบลบ้านแลงโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนน้ำจะท่วมทุกปี และช่วงหน้าแล้งราษฎรจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตร และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กปร.ได้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางซึ่งมีขนาดความจุที่ระดับเก็บกักน้ำได้ สามจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรอันเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่ตำบลบ้านแลงและตำบลเสด็จตามที่ราษฎรได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือ ในการลงพื้นที่ติดตามของประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าการดำเนินก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบห้าคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จตามแผนภายในปีนี้
โครงการนี้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เองก็ได้ ดำเนินการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการนะครับ โดยกรมชลประทานเองได้วางแผนดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีความล่าช้าเล็กน้อยเนื่องจากว่าสถานการณ์ ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่ง โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ใน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เมื่อแล้วเสร็จเนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี่ยจะมีความจุที่ระดับเก็บกักเนี่ย สามจุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มีความจุที่ระดับน้ำเก็บกักสูงสุดเนี่ย สามจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวเขื่อนจะมีความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร มีความสูง ยี่สิบหก เมตร ช่วยเหลือราษฎรได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครัวเรือนนะครับ หรือประชากรประมาณ สี่พัน คนนะครับ โดยมีพื้นที่ รับประโยชน์ ของอ่างเก็บน้ำแม่อางนะครับ ทั้งหมด สี่พัน ไร่นะครับ ตัวอ่างเก็บน้ำเองนี่นะครับ เราจะสำรองน้ำเพื่อไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ ในฤดูฝนเนี่ยราษฎรก็ทำการเกษตรอยู่แล้ว บางส่วนเราอาจจะต้องสนับสนุนในฤดูฝนบ้าง แต่หลักๆเราก็คือเราจะเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ โดยการโรยน้ำไปตามลำน้ำแม่อางนะครับ ด้านล่างลงไปก็จะมีฝายต่างๆที่ กั้นลำน้ำเป็นระยะระยะซึ่งจะสามารถยกระดับน้ำขึ้นนะครับก็จะมีน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทางราษฎรเนี่ยทางหมู่บ้านเนี่ยสามารถนำไปผลิตเป็นน้ำประปาเพื่อใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนได้ครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านดง ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญของราษฎรชาวจังหวัดลำปาง เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ จะสามารถเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝน และสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง และจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกได้ถึง สี่พัน ไร่ มีราษฎรที่จะได้รับประโยชน์ รวม หนึ่งพันเก้าสิบห้า ครัวเรือน รวมประชากร สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า คนอีกทั้งยังเป็นแหล่งน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งจะนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีของราษฎร
ในนามของเกษตรกรนะเจ้าของ ตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะเจ้าก็มีความรู้สึกดีใจนะเจ้าปลาปลื้มดีใจที่ พระองค์ท่านทรงพระมหากรุณาธิคุณนะเจ้าให้กับพ่อแม่พี่น้องของชาวลำปางนะเจ้าโดยเฉพาะพื้นที่ในหมู่บ้านนะเจ้าหมู่บ้านบ้านดงหมู่ห้าตำบลบ้านแลงนะเจ้าเกษตรกรทุกคนดีใจมากนะเจ้าที่เขาจะได้แหล่งน้ำที่ช่วยในส่วนของการเกษตรนะเจ้าให้ ชาวบ้านของเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมีการปลูกพืชผสมผสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวนะเจ้าเป็นอาหารหลักของเขานะเจ้าที่เขาจะต้องกินทุกมื้อนะเจ้าเขาก็อยากมีการปลูกข้าวต่อไปแล้วก็จะบาทิ้งทุ่งนาของเขานะเจ้าแล้วก็อาจจะปลูกพืชผสมผสานหลายๆด้านบอกว่าจะเป็นโกโก้นะเจ้าลำไยผลไม้แล้วก็สิ่งสำคัญทำอย่างหนึ่งก็จะทำในส่วนของปศุสัตว์นะเจ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลากันนะเจ้าเป็นอะไรได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรของเขาต่อไปเจ้าขอกราบขอบพระคุณนะเจ้า ในส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะเจ้าตีทรงพระมหากรุณาธิคุณนะเจ้าตี ทรงฮือแหล่งน้ำกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะเจ้าของหมู่ห้าบ้านดงและก็ตำบลบ้านแหลงของอำเภอเมืองนะเจ้าตีท่านทรงบัดทิ้งประชาชนนะเจ้าฮือประชาชนมีอาชีพมีรายได้นะเจ้าแล้วก็สิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะเจ้าชาวบ้านทุกท่านนะเจ้าขอบพระคุณนะเจ้าในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะเจ้าตีบัดทิ้งศรัทธาของเฮาเจ้าบ้านของเฮาเจ้า
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราษฎรพร้อมใจกันที่จะมีการบริหารจัดการน้ำ เพื่อส่งต่อสายน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ให้ทุกคนในชุมชนได้รับอย่างทั่วถึง
แต่ก่อนยังไม่มีเขตตัวนี้นะครับเนาะน้ำท่วมหมู่บ้านเขาทุกๆปี ก็เลยเอา สร้างเขื่อนตัวเนี้ยขึ้นมาป้องกัน บ่ให้น้ำท่วมในหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านก็ดีใจตัว ได้ประโยชน์หลายๆอย่างครับเป็นทำเกษตรกร เป็นน้ำปลูกนาปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลัง อนาคตตั้งหน้าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ผมก็ดีใจแต่พี่น้องชาวบ้านของตำบลบ้านแลง ของเฮานะครับมันได้ผลประโยชน์ก็ห้าหมู่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณ ในหลวงรายการที่สิบที่สานต่อจากท่านพระองค์พระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายการที่เก้านะครับ ผมก็ดีใจขอขอบคุณขอให้ท่านจงความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
นอกจากนี้ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือยังได้ติดตามขับเคลื่อนดำเนินการก่อสร้างโครงการฝายแม่อางบ้านดงพร้อมระบบส่งน้ำตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองซึ่งนับเป็นฝายแห่งแรกที่รองรับน้ำที่ไหลมาจากโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีลักษณะเป็นฝายคอนกรีตล้วนปนหินใหญ่ ขนาดสันฝายสูง สาม เมตรยาว ยี่สิบสอง เมตรพร้อมระบบส่งน้ำคลองดาดคอนกรีตและรางริน ยาวรวม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า เมตรซึ่งจะส่งน้ำไปช่วยเหลือเกษตรกรในตำบลบ้านแลงในช่วงฤดูฝนได้ ห้าพันสองร้อย ไร่ในช่วงหน้าแล้ง สามพันห้าร้อย ไร่การก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีนี้ซึ่งจะนำความผาสุกมาสู่ราษฎรโดยทั่วกัน